เหมือนเขาถือตัวเล็กหน่อยเขาถือเจ็ดเก่าตัว
อ่ะ การนมัสการครับปู่
เลื่อน
มาตามรัฐบาลไทยละปู่บัดนี้ รัฐบาลไทยงวดหนึ่งพฤศจิกาละปู่ งวดหนึ่งพฤศจิกา
โอ้ย
โอ้ยบ่เฮ็ดจังได
หกสองมันออกแล้วเนาะปูก็บอกปูก็เอาหกหนึ่งเนาะ
ปู่ ปู่โทรไปบอกผมก็ต้องหกหนึ่งหกหนึ่งผม
โอ้
ผมก็ใส่น้ำมันจังไดจัง
โตเนาะบางว่าเดี๋ยวเนาะปูก็บอกเนาะ
ครับมันก็มาเปิดมาจังไดหกสองโอ้ย
มันส่วนหนึ่งหนึ่งกับหกเนาะ ให้ส่วนหนึ่งหลายกว่าปูหกเอาร่องไว้ที่นี่วางตัวเก่า
โอ้ย
หกสองเบา
อ่ะพี่น้องเอา ถ่าแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ปูขึ้นไปเอาตำราอยู่ ปูสารติบพร้อมพี่น้อง นี่ ปูสารติบพร้อม อืม งวดวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ด รอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อปูไปเอาตำราอยู่ ปูโทรย้ำกัน เอาแตะหกหนึ่งหกหนึ่ง ปูหรือว่าหกสอง แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขวิ่งสองเขาอยู่ปูเลขวิ่งสองน่ะ สองมีสองมาอยู่ ครับ ปูก็ให้วิ่ง ปูก็ให้วิ่งสอง ครับ ปูให้วิ่งสองปูเป็นหยังคือยังงัน ปูเป็นหยังคือยังงันจับคู่อันต้องหกหนึ่งสัน หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ปูหนาขีกันไว้
จะได้ ไม่กัน
ปูบ่กันไว้
นี่อันเรียกล่าง เรียกล่างมาชุดหาตัวมาสองตัว นี่ ชุด ห้าตัวมาสองตัวล่าง สองหกสองแปดเนี่ยลัง
อันนี้มาครบล่างตัวปู
มาครบลัง นี่มันศูนย์ศูนย์
ครบ
ศูนย์ศูนย์มันมันเลขศูนย์ตัวเดียวเนาะธรรมดา อย่างนี้แดงมันนี่แดงศูนย์นี่แหละ
ครับ
มาสองตัวสองตัวตลอดเลย มาสองตัวล่าง
เอาเอาเขียนมาครบล่างเนาะปูเนาะมีมีหกเป็นมาปู
เออ เออ หก
หก
แปด ศูนย์หนึ่งสอง
แปด หกแปด
ปูปูจับให้สองคู่อยู่สองสองหกกับสองแปด
ศูนย์ หนึ่ง
สองหกสองแปด ไปมักเนี่ยก็หาจับเอาเลยมันมันมีอยู่แล้วอยู่บ่มีมันบ่
อัน อันล่างปู ล่างปูจับให้จะคูปู
ปูให้เอาให้สองคู่ถึงสองหกกับสองแปด
เดี๋ยวปูผมเขียนอัน
สองหกสองแปด
วิ่งล่างตัวใดปู
วิ่ง วิ่งล่างเตี้ย
ครับ
โอ้ปูก็มักสองเลยแหล้ว
หลวงปูมักสอง
สอง แปดสอง
อันจับคู่เดี๋ยวปูสองแปดบ่
เอ่อสองหกสองแปด
สองหก สองแปด สองคู่นี่บ่ปู
สูตรนี่ก็ถืออยู่เลยไม่เห็นตัวเก้าปูเบา
อือฮึ
หกสองเลย
ให้ F
เก้าหกสองสามตัวคนละเขียนให้พ่อหันอยู่เก้าหกสอง
ครับ
<laughs> ปูพันมันออกแล้วบ่เอาแล้วสำหรับเอาหกหนึ่งเด้อ
โอ้ โอ้เก้าหกสองปูเขียนให้ อันนี้มาครบล่าง
มันก็ออกมาหันเนาะ
อันถ้าถ้าบ่มักปูจับคู่ก็จับเอาเนาะปูเนาะ
จับเอามันมันมีแบบนี้แหละเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อพี่เด้อไล่ไล่เอาไล่
จับเอา ครับ นี่อันนี้มาครบล่างเนาะปูเนาะ
เออนี่นี่ไล่เบิ่งแต่พี่พี่พี่เบิ่งแต่พี่
อ่าพี่น้อง ครับ
คือตลอดเลยมาสองตัวสองตัวสองตัว
เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอเอา บาดนี้บาดนี้บนมามาครบบนเลยปู
เบิ่งเอา ควบบนเลย ควบบนนี่ กูก็มักสามกับแปดได้ลักทิพย์มัน สองลักทิพย์มันสองสามแปด สองสามแปดลักทิพย์บน กูจับ
มา มาครบบนมีตัวใดปู
มาครบบนนี่แหละล่ะลักทิพย์มันสองสามแปดลักหน่วยก็เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง
ตัวใดก็ปู
ลักหน่วยมันเจ็ดแปดหนึ่งบน
บัวเอาบนปู
เออบนเจ็ดแปดหนึ่งหลักหน่วย หลักสิบสอง
เจ็ด
สามแปด
เจ็ดแปดหนึ่ง
หลักหน่วยมันนะ
เจ็ดแปดหนึ่งอันนี้หลักสิบเนาะปูเนาะ
เออหลัก อันหลักสิบมันสองสามแปด
อือผมเขียนผิดตัวอันนี้เป็นหลักหน่วยป่ะนี่
หลักหน่วยมันเจ็ดแปดหนึ่ง
อืม ผมเขียนอันนี้เอาเขียน ก่อนก็ได้ บาดนี้บาดนี้หลักสิบเป็นสันปู
หลักสิบมันสองสามแปด หลักหน่วยเจ็ดแปดหนึ่ง
สอง สาม แปดมันก็ส้นกันตัวสัน
เออนั่นแหละมันเป่ากระเป่าคือสุด สุดสุนไปคือกันล่ะ กันเป่ากันแปดแปดเด้อ สามแปด สามเจ็ดสามแปด สองเจ็ดสองแปดเนี่ยมัก นี่นี่แหละ นี่นี่สิบหน่วยสิบหน่วยนี่นี่สามตัวนี่หลักร้อยไปมามักหลักร้อยกันนี่ มักหลักร้อย นี่มักหลักร้อยมันเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ครับ
หลักร้อยมัน สองสามสี่หลักร้อยมันสองสามสี่ หลักร้อยสองสามสี่ไปมักจับเอา หลักสิบมันก็สองสามแปด หลักหน่วยมันเจ็ดแปดหนึ่ง
เอาบนวิ่งตัวไหนปูบน
บน
ครับ
บน หน่วยกูมักแปดไปแล้ว
บนวิ่งแปด
แปดนะ แปดเจ็ดแปดแปดแปดหนึ่ง
อันจับคู่เลยปู
จับคู่นี่ กูมัก แปดเจ็ด แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สามเจ็ดสามแปด มักไปมันจับเอาเขียนเขียนให้กระเจ้านะไปจับเอานี่ละ
สาม เจ็ด
สิบ
สามแปด
ร้อยสิบหน่วยมาไม่ใช่เจ้านะ ร้อยสิบหน่วยนี่ นี่ลักร้อยมัน
ลักร้อยบ่ปู
เออนี่นี่สองสาม นี่สองสามสี่ นี่เด้นี่เด้ลักร้อยมันหันเดียวนี่แปดเก้านี่เห็นบ่
ลักร้อยบ่
แปดเก้าศูนย์
โอ้ลักร้อยสองสามสี่บ่ปู
เออนี่นี่แปดเก้าศูนย์ ลักสิบมันก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกว่าหัน ลักหน่วยมันก็แปด เก้าสอง มากูว่ามันตัวเก่าก็เลยบอก
ลักร้อยสองสามสี่
สองสามสี่หลักสิบสองสองหลักร้อยก็สองสามแปด โอ้หลักสิบมันสองสามแปด หลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยก็เจ็ดแปดหนึ่ง หลักร้อยสองสามสี่ หลักสิบก็สองสามแปดครับผม นี่พี่พี่มาถึงมาเนี่ย
ครับ
ผมถึงมา
เอฟซีมันแคปหน้าจอปู
นี่แหละนี่หวดนี่นี่หวดนี่
บน
นี่หวดมันออกมาหัน หวดนี้
เอฟซีมัน ถ้าบ่มักปูจับคู่ก็จับเอาเนาะปูเนาะ
เออจับเอาละ
จับเอา อันนี้ปูบอกกันหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยนี่ หลักหน่วยนี่คือเจ็ดแปดหนึ่งหลักสิบนี่สองสามแปดเด้อพี่น้องเด้อขั้นจับคู่มันจะได้เก้าคู่นี่ปูนี่
เออเก้าคู่นะแต่ว่าปู่ให้เออ
ชุดชุดเต็ม
เก้าคู่
ปูให้วิ่งแปด เพราะว่าแปดมันชนเนาะปูเนาะแปดมันชนทั้งหน่วยทั้งเงินนั่น
เออนั่นแหละ
ทั้งหน่วยทั้งสิบ
มีส่วน
ส่วนบนปูให้แปดเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่ง
นี่นี่ซุ่มนี่
สามเจ็ด
ซุ่มล่างนี่หาตัวมาสองสองตัวล่างนี่จับแถวไปมักเลยก็ได้
ครับ ส่วนล่างปูให้วิ่งสองอันนี้มาครบล่างได้อพี่น้องหก แปด ศูนย์หนึ่งสองนี่ปูจับคู่ให้แค่ สองหกสองแปด พอมักปูจับคู่ก็จับเอาเนาะปูเนาะ
จับเอา
จับเอาเลย มาครบล่างนี่จับเอา หลักร้อยก็คือสองสามสี่แหละพี่น้อง หลักร้อยสองสามสี่พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง หาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กันเอาปูอัน
นี่ดิปูปูว่าหันนี่เลขละนั่นปูปูหัน เด่นสี่ปูให้เขาสี่
เดี๋ยวปู เดี๋ยวครับอันเพื่อปู
หากก้อนนี่ถือเขาถือเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ปูเลขอันนั้นออกรัฐบาลเฮ็ดอันออกมาเด้
ฮะ
ใบละยี่สิบบาท
อ๋อ
บาทนี้ขี้ง่ายปูบ่ต้องถาเลขอันเลยบาทนี้
อุ้ยมันจะดีแห้งแท้
รัฐบาลเฮ็ดสองตัวสามตัวมาแล้ว
เนี่ยมัน
อันที่เริ่มมันนี่แล้วหรอก เริ่มมาดิปู
น่ะ
หนึ่งพฤศจิกานี่เกี่ยวมาขายล่ะ
น่ะ น่ะ นี่แหละมันยังบ่ได้อัน
ครับแม่นจำบ่มีจำบ่ จำบ่ถาเลขกันเลขอันบ่ต้องย้านสิมีเลขกันเลขกันเอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอแล้วเรื่องแห่งปังๆกันสู่ผู้สุขคนการนมัสการครับผมปู
เออเจริญพร
สาธุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม